ปังก็ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นนะครับ มีบทบาทหน้าในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ดัง หาเงินมูลนิธินะครับ เอาไป ประเคนให้กับ ทหารนะ วันไหนคุณล้มก็ผมรอเหยียบซ้ำแน่นอนนะครับ
ในขณะที่บางคนกำลังช่วยเหลือคนอื่นอยู่นะครับ ช่วยเหลือประเทศ ช่วยเหลือบ้านเมือง ก็จะมีอีกคนคนหนึ่งนั่งแซะคนอื่นอยู่หน้าจอ นั่งแซะคนอื่นผ่านมือถือ นั่งแซะคนอื่น ให้ตัวเองได้ยอดได้วิวให้คนมากดไลค์ พอดีผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ คลิปนี้ต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่าผมเองขออนุญาตนำเสนอในฐานะสื่ออิสระเนาะ แล้วก็ นิทานเรื่องแป้งกับปังเนี่ยในความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ แป้งนี่น่าจะหมายถึงบุคคลท่านหนึ่งในวงการการเมืองก็แล้วกันเนาะ ส่วนกันนี่ก็บอกชัดเจนนะครับว่าเป็นกัน Powder and กันนะครับ ก็คือแป้งกับปัง แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นคุณกันจอมพลังหรือเปล่านะครับ ส่วนเพื่อนๆจะคิดว่าเป็นคุณกันจอมพลังหรือไม่ก็ตัดสินใจเองเนาะ ผมไม่ได้ชี้นำนะครับ เพียงแต่ว่าผมเองก็สงสัยว่าคนที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นคุณกันจอมพลังหรือเปล่า ซึ่งช่องเขาเองนะครับจะเป็นคอนเทนต์แบบประมาณว่า เอาคนอื่นมาพูดถึงนะครับ ในเชิงในเชิงเหยียดนะครับ เหยียดคนนั้นเหยียดคนนี้นะครับ แล้วก็จะมี คนมาคอมเมนต์ชื่นชอบเวลาที่เขาพูดเหยียดคนนั้นเหยียดคนนี้เนาะ กลายเป็นว่าเวลาที่เขาพูดเหยียดคนนั้นเหยียดคนนี้เขาได้แสงจากส่วนส่วนนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่า มันจะมีอินฟูบางประเภทเนาะที่แบบพยายามไม่ได้นำเสนอข่าวนะครับ แต่ว่าจะนำประเด็นของคนนู้นคนนี้มา แล้วก็มาแซะมาแขวะมาเหยียดนะครับ ซึ่งในคลิปคลิปนี้เองก็ไม่แน่ใจว่ากำลังพูดถึงคุณกันจอมพลัง แล้วก็บุคคลทางนักการเมืองท่านหนึ่งอยู่หรือเปล่า ส่วนการพูดถึงของเขาเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณกันจอมพลังหรือเปล่าเนาะ ก็จะมีบางคนที่เห็นด้วยนะครับว่าเออเรื่องนี้มันควรจะที่จะตรวจสอบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีหลายคนที่บอกว่าคุณมาพูดถึงเขาแบบนี้คุณทำอะไรแบบเขาไหมเออนอกจากเวลาที่คุณแบบทำคลิปทำคอนเทนต์แบบแซะคนอื่นกระแนะกระแหนคนอื่นเพื่อให้คนอื่นมาชมตัวเองมาอวยตัวเองอะไรเงี้ย แต่ก็จะลืมว่ากฎหมายนะครับ การที่คุณนะครับพูดถึงคนอื่น โดยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเขา แต่ว่าคนอื่นฟังแล้วรู้ว่าคุณกำลังพูดถึงใคร คุณก็สามารถโดนฟ้องหมิ่นประมาทได้นะครับ ส่วนจะเป็นคุณกันจอมพลังหรือเปล่า เพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง แป้งกับปัง ปังที่หมายถึงเสียง ยิงนะครับ มาจากคำว่ากัน กันภาษาอังกฤษ G U N แป้งก็เป็นลูกพี่ของ ปังละครับ ปังก็ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นนะครับ มีบทบาทหน้าในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ดัง ก็ หาเงินมูลนิธินะครับ สองคนนี้มีมูลนิธินะ คือมูลนิธินี่คือเงินบริจาคไม่ผ่านภาษีนะ ไม่เสียภาษี ก็เอาไป ประเคนให้กับ ทหารนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถขนกระสุนกระสุน ซื้อกระสุนให้ ซื้อเกราะให้มีชื่อชัดเจนมากเป็นสีขาวอะทำไมไม่ไม่สลักให้มันเป็นตัวนูนนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าต้องสลักทำไม ไอ้คำว่าปังนะ ปังจอมพลัง แม่ มันก็อธิบายยากนะถ้า ไปยุ่งกับแป้งนะ แป้งก็ มันหมายถึงแป้งอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่คนส่วนมากเข้าใจว่ามันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะ ก็เคยมีคดงคดีติดคงติดคุกมาแล้วนะ แต่ก่อนเขาเรียกว่า ตุ๋ยสี่แปด ตุ๋ยนี่ก็คือนั่นแหละลักษณะผู้ชายกับผู้ชายนี่แหละ ก็เป็นที่มาครับว่าตุ๋ย ตุ๋ยกันนะ <laughs> ตุ๋ยไม่ธรรมดานะ ก็มีข่าวว่า คู่ขาครับถึงขนาด ฆ่าคู่ขาตุยเลย โอ้คดีหนักๆทั้งนั้นนะนิทานเรื่องนี้ ถ้าจะเล่าก็คงอีกยาว อีกยาวแล้วก็นี่คือความ บัดซบของระบบราชการไทยที่ ไอ้คนที่ทำอะไรไม่ชอบมาพากลนะจะบอกว่าทำชั่วก็ไม่ผิด แต่แฝงอยู่ในคราบคนดี แฝงอยู่ในคราบคนดีไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่าการทำ สงเคราะห์ประชาสงเคราะห์หรือทำบุญนั่นแหละ ช่วยเหลือคนนั่นแหละ คือมันมีเบื้องหลังแอบแฝงอยู่มานานไม่งั้นไม่งั้นนะครับคนพวกนี้จะโดนโค่นล้มได้ง่ายๆอินฟูที่เป็นสายช่วยเหลือคนในประเทศไทย ผมว่าต้องมีการตรวจสอบ โดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวกับ ของมีราคาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาทางราชการเขาเรียกว่าครุภัณฑ์ ของที่มันมีราคาเยอะๆคลิปหน้าผมจะมาเล่า สิ่งที่คนสงสัยมานานว่าทำไมการเบิกจ่าย หรือการบริจาคอะไรต่างๆมันถึงไม่เกินห้าแสนสักที ข้อกฎหมายตอนนี้ การจัดซื้อจัดจ้างจากหนึ่งแสนเป็นห้าแสนใช่ไหมแล้วคุณก็ทำให้มันไม่ถึงห้าแสนแต่เกือบจะถึงนะสี่แสนเก้ากว่าๆตลอด ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ นำไปสู่การตรวจสอบได้นะ วันไหนคุณล้มก็ ปังกับแป้งแป้งกับปัง ผมรอเหยียบซ้ำแน่นอนนะครับ